Salmon Podcast มันสดอร่อย
ก่อนจะเข้าสู่รายการนะคะ บอกไว้นิดนึงว่ารายการของเราเนี่ยดูดวงตามลัคนาราศีนะคะสำหรับใครที่อยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไร สามารถไปฟังได้ที่ EP 1 เลยเนาะส่วนเว็บที่ใช้คำนวณลัคนาราศีนะคะ ก็คือ www.myhora.com นะคะ เข้าไปได้เลยค่ะสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็น EP ที่ 34 แล้วนะคะ ก็จะเป็นดวงของวันที่ 7 ถึง 13 มิถุนายน 2564 สำหรับสัปดาห์นี้นะก็มาอัปเดตความเป็นไปของจักรวาลค่ะฟังแล้วดูเบียวนิดๆเนาะก็สัปดาห์นี้นะคะไม่ได้มีดาวย้ายแต่คำว่าไม่มีดาวย้ายเนี่ยทุกคนก็อย่าเพิ่งชะล่าใจแล้วก็คิดว่าอะไรที่ผ่านมาอยู่ก่อนหน้านี้มันก็จะเป็นไปแบบนี้ในสัปดาห์นี้แหละมันอะไม่ได้เป็นไปอย่างนั้นนะคะดาวย้ายอะไม่มีจริงแต่ว่าการเดินของดวงดาวมันก็ยังมีอยู่แล้วก็มันก็มีแบบวิปริตด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้มีดาววิปริตถึง3ดวงด้วยกันโอ้โหเป็นช่วงที่อะไรก็ไม่ได้ดั่งใจมันไม่เดินไปข้างหน้าเหมือนพายเรือในอ่างมันไม่ใช่เรื่องเดียวด้วยไงถ้าเรื่องเดียวมันอาจจะโอเคเราพอไหวอะเราไปได้อะไรอย่างงี้นะคะแต่ว่าตอนนี้มันมีถึง3เรื่องด้วยกันเดี๋ยวพิมพูดถึงดาวที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่าเขาวิปริตอยู่ในช่วงนี้ก็คือดาวพุธดาวพุธอะเขาจะวิปริตไปจนถึงวันที่16มิถุนายนนะคะจริงๆถ้าสมมติว่าไปเปิดในเว็บอะมันคือวันที่16มิถุนาแต่ถ้าจากแอปคำนวณที่พิมใช้อยู่อะตอนนี้มันเริ่มปกติแล้วเราก็อ้างอิงจากเว็บเนาะเพราะว่าในพวกปฏิทินโหรน่ะหมอดูที่ดูโหราศาสตร์ไทยก็จะอ้างอิงอันนั้นน่ะนะคะก็ดาวพุธที่ไม่ปกติแต่มันเป็นช่วงท้ายๆเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงที่ข่าวลงข่าวลือมันคงยังมีอยู่แต่ว่าใกล้จะจางไปแล้วนะคะหลังจากนี้เนี่ยจะเริ่มมีข่าวจริงมาบ้างมีการประกาศอะไรออกมาบ้างมีการขยับโน่นนี่ออกมาบ้างนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันไม่ได้ขยับอะไรสักเท่าไหร่จริงๆแล้วแต่ก่อนเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยภาพรวมใหญ่ๆมันขยับไปข้างหน้านะแต่ภาพรวมเล็กๆมันชะงักกันอยู่หมดเลยแต่คราวนี้ภาพรวมเล็กๆอ่ะมันจะเริ่มขยับแล้วในขณะที่ภาพรวมใหญ่อ่ะมันจะชะงักสาเหตุที่มันชะงักถ้าเราพูดแบบดวงดาวเลยนะคะไม่ได้ไปมองด้วยเหตุและผลอะไรเนี่ยเราก็จะเห็นว่าตอนนี้ค่ะดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะการบริหารกิจการบ้านเมืองเกี่ยวกับทหารเกี่ยวกับอะไรแบบนี้มันเริ่มเดินไม่ปกติแล้วนะคะก็จริงๆมันไม่ปกติมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมแล้วแหละแล้วก็มันก็จะทำให้ภาพรวมในการบริหารจัดการประเทศอสังหาริมทรัพย์การเกษตรเนี่ยค่อนข้างมีปัญหามากนะคะทุกคนสามารถไป Google นะคะแล้วก็พิมพ์ว่าดาวเสาร์แล้วความหมายได้มันก็จะมีหมวดของมันอยู่ว่าดาวเสาร์มันแปลว่าอะไรแต่ในดวงของประเทศมันแปลว่าเหมือนกิจการการงานของประเทศอ่ะเราลองคิดดูว่าการงานของประเทศเนี่ย มีนิ่งมันคืออะไรอะไรเงี้ยก็จะค่อนข้างชะงักแล้วมันจะชะงักไปเรื่อยๆหลายเดือนมากนะคะในช่วงปลายปีเพราะฉะนั้นเราว่าแวดวงอสังหาริมทรัพย์หรือการค้าขายบ้านหรืออะไรเงี้ยมันชะลอตัวแล้วคือพี่ไม่รู้หรอกว่าก่อนหน้านี้มันชะลอตัวหรือว่ามันไม่ได้ชะลอตัวให้เห็นแต่มันชะลอตัวข้างในแต่ว่าคราวนี้มันจะแสดงออกเป็นที่ประจักษ์มากขึ้นนะคะทีนี้ดาวอีกดวงหนึ่งที่มีความสำคัญไม่แพ้กันแล้วก็มีผลเกี่ยวกับเศรษฐกิจของประเทศไทยก็คือดาวพฤหัสค่ะดาวพฤหัสเนี่ยสัปดาห์นี้จะเริ่มเดินไม่ปกติแล้วนะคะหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยขนาดเดินปกติมันยังแย่เลยแล้วเดินไม่ปกติแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะก็อธิบายให้ฟังก่อนว่าดาวพฤหัสมันมักจะสัมพันธ์กับพวกเศรษฐกิจของประเทศเวลามันชะงักเนี่ยก็หมายถึงว่าเศรษฐกิจมักจะชะลอตัวนะคะช่วงประมาณกลางปีจนถึงพวกไตรมาสที่3อะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะเห็นว่าเศรษฐกิจมันชะลอตัวในช่วงนี้บ่อยๆนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสมักจะมีการชะลอตัวในช่วงปลายปีเกือบทุกปีช่วงนั้นก็มันไม่ค่อย work จริงๆแหละทุกคนช่วงที่ดาวพฤหัสถอยหลังอ่ะมันก็จะบ่งบอกถึงว่าเศรษฐกิจเริ่มพังนะเฮ้ยมันพังอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่ามันจะพังเป็นที่ประจักษ์มากกว่านี้สมมุติว่าช่วงก่อนหน้านี้มันพังในคนรากหญ้าคนหมูตัวเล็กๆใช่ป่ะแต่ว่าคราวนี้มันจะกระทบถึงโครงสร้างหรือแม้กระทั่งคนที่รวยๆอ่ะก็เริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ปกติเว้ยจากที่ตอนแรกรู้สึกว่าฉันไม่ได้กระทบอะไรมากอะนะคะพิมพ์อธิบายนิดนึงจริงๆพิมพ์อ่านเผื่อๆไว้อันนี้พิมพ์ทดลองดูแล้วกันแต่ว่าไม่ใช่การทำนายนะแต่เป็นการทดลองของพิมพ์พิมพ์ไปสังเกตมาว่าปีก่อนนะคะการที่เดินหน้าของดาวพฤหัสอ่ะมันแปลว่าการขยายตัวได้ด้วยแล้วช่วงนั้นเนี่ยมันก็สัมพันธ์กับการที่มียอดของคนที่ติดโควิดเยอะขึ้นนะคะและการหดตัวหรือว่าการถอยหลังของดาวพฤหัสในช่วงปีก่อนนะมันก็จะสัมพันธ์กับช่วงที่มีคนเป็นโควิดน้อยลงแต่ว่าคนก็ออกจากบ้านน้อยลงเหมือนกันพิมพ์ก็เลยเอาแพทเทิร์นนั้นมาอธิบายดาวพฤหัสที่ชะลอตัวลงหรือว่าถอยหลังเนี่ยอาจจะสัมพันธ์กับเฮ้ยเศรษฐกิจที่มันไม่ดีจริงการไม่ค่อยมีคนออกนอกบ้านจริงแล้วก็จำนวนของคนที่ติดโควิดหรือว่าจำนวนของโรคระบาดอะไรอย่างเงี้ยที่มันขยายตัวในก่อนหน้านี้ค่ะมันก็ชะลอลงด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันในช่วงสัปดาห์ถัดไปเนาะว่าไอ้คำทำนายนี้ที่พิมพ์ทดลองมันไม่ได้ by the book ขนาดนั้นนะเอ้ยมันจะใช่หรือเปล่านะคะทีนี้พิมพ์ต้องอธิบายให้ฟังก่อนว่าดาวพฤหัสมันยังไม่ได้พักจริงๆอะค่ะมันจะพักจริงๆในวันที่16มิถุนาเป็นต้นไปคือห่างจากวันปัจจุบันอะไม่นานหรอกแล้วก็ดาวพฤหัสจะพักอยู่ในตำแหน่งนี้จนถึงวันที่27กันยายนเลยนะคะคือหลายเดือนมากๆเลยที่มันจะเป็นแบบนี้ทีนี้27กันยายนไม่ใช่ว่าพอหยุดปุ๊บแล้วมันก็จะเดินหน้าต่อนะคะแต่มันถอยต่อค่ะทุกคนคือดาวพฤหัสเนี่ยจะพักในตำแหน่งราศีกุมนะคะจนถึงวันที่27กันยายนนะคะแล้วเขาก็จะถอยข้ามราศีค่ะทุกคนมาพักในราศีมังกรตั้งแต่วันที่28เป็นต้นไปนะคะ ซึ่งตำแหน่งนั้นเนี่ยที่เขาไปพักอ่ะเขาก็จะไปเจอกับดาวเสาร์เนาะแล้วเขาก็เป็นคู่ที่มันไม่ถูกกันอ่ะมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันไม่ค่อยน่ารักนะคะจริงๆตอนที่มันเริ่มต้นโควิดอ่ะก็เป็นช่วงที่ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์เจอกันเหมือนกันแล้วมีการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างหรืออะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าสเต็ปถ่วงความเจริญในรอบแรกเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่16มิถุนายนถึง27กันยายนเป็นต้นไปแต่ไม่จบเพียงแค่นั้นนะคะเราก็จะเห็นว่ามันถอยเรื่อยๆแหละก็ ไม่รู้จะปลอบใจทุกคนยังไงปลอบใจตัวเองแล้วกันว่าถ้ากูรอดปีนี้ไปได้เนี่ยไม่มีปีไหนที่น่ากลัวแล้วนะคะบอกเลยส่วนเรื่องโควิดจะจบเมื่อไหร่ด้วยความที่โรคระบาดมันใหม่สำหรับพิมพ์มากอะนะคือมันอาจจะไม่ได้ใหม่สำหรับโหรยุคเก่าๆเพราะเขาก็ไปศึกษามาแล้วก็เทียบเคียงกันแล้วอะแต่ว่าพิมพ์ก็ไปศึกษาโรคห่ามาเห็นว่า ดาวอะที่พิมพ์เล่าไปว่าดาวพฤหัสตอนที่มันพักอะมันไม่ได้สัมพันธ์กับการที่โรคระบาดอ่ะมันกระจายแล้วก็มีกราฟที่มันสูงสุดแต่ว่ามันสัมพันธ์กับช่วงที่มันชะลอตัวลงแล้วพิมพ์เลยลองทำนายว่าช่วงที่ดาวพฤหัสถอยอ่ะก็เป็นช่วงที่มีแนวโน้มว่าโรคระบาดอ่ะจะชะลอตัวเหมือนกันพร้อมกับเศรษฐกิจที่ไม่เดินหน้าโอเคเรามาพิสูจน์ไปด้วยกันเนาะ เรามาเริ่มทำนายราศีแรกกันดีกว่าสัปดาห์นี้อารัมภบทเยอะมากเลยนะคะแต่คิดว่ามันสำคัญแหละเลยเอามาบอกทุกคนหรือว่าเราจะพูดกันถึงเรื่อง BTC สักนิดนึงฉันรู้นะว่ามีคนแบบว่าอยากฟังเรื่องนี้ตอนนี้นะคะถ้าสมมติว่าเราดูการเงินเราก็จะดูไปที่ดาวศุกร์นะคะทีนี้ดาวศุกร์อ่ะเขาเดินไม่ได้แย่แล้วในช่วงนี้ก็มองว่าอะไรที่มันเหวี่ยงสุดๆช่วงก่อนๆที่มันเป็นอ่ะมันจะไม่เป็นลักษณะแบบนั้นแล้วนะคะแล้วมองว่าคนที่ชอบทวีตโน่นนี่นั่นอ่ะเขาจะไม่ปากเสียหรือว่าแสดงทัศนคติลักษณะนั้นอ่ะออกมาอย่างเช่นก่อนๆแล้วพิมมองว่าเดี๋ยวหลังดาวพุธกลับมาปกติก็ไม่ค่อยมีแบบนั้นแล้วล่ะก็ต้องมาดูกันเนาะว่าเป็นยังไงนะคะแต่ว่าอย่าเพิ่งเฮ้ยแบบดีใจไปนะคะเรามองว่าปลายของเดือนมิถุนายนน่ะเดี๋ยวดาวศุกร์นะคะเขาจะเดินเข้าไปสู่ราศีกรกฎทีนี้เขาจะไปเล็งกับดาวเสาร์ซึ่งเขาก็ไม่น่ารักกันสักเท่าไหร่อ่ะตอนนั้นพิมว่าอาจจะมีข่าวอะไรออกมาอีกทีที่ทำให้ราคามันโดนทุบหรือมันมีการชะลอตัวหรือมันมีการเบรกจากการที่มันมีประกาศหรือมีอะไรออกมาพิมไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรนะคะเดี๋ยวเราไปลองดูกัน ลัคนาราศีมิถุนนะคะเรื่องการงานคือพิมพ์ก็จะโฟกัสไปที่ดาว2ดวงอันดับแรกก็คือดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมิถุนคือดาวพุธดาวพุธยังไม่กลับเป็นปกตินะคะและเมื่อกลับเป็นปกติในช่วงสัปดาห์หน้ามันก็ยังไม่ดีอาจจะต้องรออีกสักพักนึงให้ดาวพุธย้ายก่อนนะคะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ในช่องที่เรียกว่าวินาศวินาศเนี่ยแปลว่าซ่อนแอบทำอะไร ลับๆหรือว่าซุ่มทำงานอะไรแบบนี้ก็ได้นะแต่ว่ามันไม่สามารถเอาเป็นผลงานออกมาได้ชัดเจนหรือประมาณนี้นะคะในขณะที่เหมือนดาวพฤหัสที่เป็นดาวการงานโดยตรงของคนราศีมิถุนนะเขาเริ่มถอยหลังแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้โปรเจกต์เล็กๆน้อยๆที่หลังจากนี้มันจะเริ่มเดินหน้าแล้วทำให้เรามีงานทำนะมันก็มีอยู่นะแต่ว่ามันต้องหลังจากนี้อีกนิดนึงแต่ว่าไอ้ภาพรวมของชีวิตที่เรามองว่าชีวิตเราเจริญก้าวหน้าไปฝั่งนี้เราจะไปทางนี้ career path เราเป็นอย่างนี้มันจะเริ่มถอยหลังเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถมองเห็นปลายทางได้ชัดเจนว่ากูจะเอายังไงวะ ชีวิตจะเป็นยังไงวะอะไรเงี้ยเพราะว่าสถานการณ์ในภาพรวมอ่ะมันก็ไม่ได้ชัดให้เรามองเห็นไม่อยากให้ชาวราศีมิถุนอ่ะไปโทษตัวเองอ่ะนะคะว่าเฮ้ยหรือว่าเราไม่ชัดเจนกับตัวเองแต่ว่าคือถ้ามันโทษตัวเองไม่ได้โทษคนอื่นไปเลย <laughs> เราไม่ต้องไปโทษตัวเองหรอกเราจะรู้สึกเสียใจเองนะคะไปโทษสังคมไปโทษการเมืองเลยค่ะหรือว่าไปโทษสภาพสังคมโดยรวมนะคะช่วงนี้มันไม่ดีจริงๆมันอาจจะไม่ได้มาจากเราด้วยแต่มีปัจจัยภายนอกนะคะหลักๆเป็นเรื่องนี้ต่อมานะพิมมองว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นสำหรับชาวราศีมิถุนเพราะตอนนี้มันมีดาวอื่นมาช่วยเพราะฉะนั้นต่อให้ใจยังไม่อยากทำงานการงานยังไม่พัฒนาไปข้างหน้าแต่มันมีงานอื่นนะคะที่มันอาจจะเป็นงานที่ไม่ใช่งานหลักๆของเรามาให้เราทำแล้วผลงานมันยังคงดีอยู่นะคะเพราะฉะนั้นความชุ่มชื่นหัวใจมันก็ยังคงมีให้สำหรับชาวราศีมิถุนแหละส่วนเรื่องการเงินนะเรามองว่ารายจ่ายของคนมิถุนนะเยอะมากช่วงนี้ดาวอังคารตำแหน่งไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้วก็บรรทำมุมไม่ค่อยดีด้วยนะคะเรามาระวังค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับสุขภาพนะคะหรืออะไรที่มันต้องเสียไปแล้วการเงินมันชะลอตัวอ่อนแรงเยอะนะแต่ว่าโชคลาภอ่ะยังมีอยู่ยังมีคนที่เอ็นดูแล้วเอานู่นเอานี่เอานั่นมาให้เรานะคะเพราะฉะนั้นก็อดทนนิดนึงนะคะสำหรับชาวราศีมิถุนอีกสักพักหนึ่งก็อาจจะมีรายจ่ายเพิ่มเติมยังไม่ได้ดีขึ้นมากขนาดนั้นอาจจะต้องรอไปจนถึงประมาณเดือนสิงหาน่าจะโฟลว์ขึ้นกว่าเดิมเยอะค่ะส่วนเรื่องความรักนะคะดาวการงานกับดาวคนรักมันเป็นดาวดวงเดียวกันแล้วพอมันชะลอตัวเหมือนความสัมพันธ์ระหว่างเราและคนที่เราเล็งๆอยู่ว่าเฮ้ยอันนี้เป็นเมนเราอ่ะมันถอยหลังลงกว่าเดิมนะคะสมมติว่ามีคนมาคุยในช่วงนี้คนคนนั้นนะความรู้สึกก็ยังอยู่แหละแต่ตัวก็ไม่ค่อยได้คุยกันสักเท่าไหร่นะคะจังหวะชีวิตมันไม่ตรงกันซะอย่างนั้นเลยอย่างนี้ทีนี้คนมีแฟนแล้วนะคะความสัมพันธ์ความรักอาจจะคงอยู่แต่ว่าคนรักไปโฟกัสปัญหาของเขาในขณะที่ตัวเราเองก็งมงอยู่กับปัญหาของเราอะนะคะถ้าใครอยากมีลูกช่วงนี้ก็ลองดูนะคะมีเกณฑ์เพราะว่าดาวโชคลาภที่มาทับอะค่ะคำว่าโชคลาภเนี่ยมันแปลว่าน้องหมาน้องแมวได้นะคะแปลว่าเหมือนการเรียนรู้ใหม่ๆแปลว่าชื่อเสียงก็ได้แล้วก็แปลว่าการเงินความร่ำรวยโชคลาภและลูกได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะถ้าจะมีลูกก็ลองดูในช่วงนี้ค่ะ โอเควันนี้เราก็จบไปแล้วก็อย่าลืมติดตามรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวกับแม่หมอพิมฟ้าในทุกวันอาทิตย์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast นะคะวันนี้แม่หมอก็คงต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ